วันนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดียามค่ำนะคะ ก็ให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ทานน้ำนะคะก่อนนะคะ ก่อนนอนนะคะ ดื่มน้ำนะคะ ก่อนนอนกำลังเคี้ยวนะคะ กำลังเคี้ยวนะคะ ต้นกล้วยอยู่นะคะ ก็นะคะ ได้ทานน้ำก่อนนอนนะคะ ก็ต้องใช้นะคะ สายยางนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังทานนะคะ ไปนะคะ ลงเล่นน้ำนะคะสระนะคะก็ยังไม่ได้นะคะก็กำลังตกมันอยู่เนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเป็นกำลังใจนะคะ ต่อๆด้วยนะคะ นี่ก็บรรยากาศนะคะค่ำนะคะใกล้จะค่ำแล้วนะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตะวันก็ตกดินแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูสิคะเขามองนะคะเขามองตามตาใหญ่เลยนะคะ อิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อิ่มนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะดื่มนะคะ อิ่มนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อากาศเย็นๆนะคะ อากาศเย็นๆนะคะทรัพย์มงคลนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ต้องอาบน้ำนะคะ เวลานะคะจีดนะคะ สายยางไปนะคะเขาก็หลบนะคะ ก็เป็นอากาศเย็นนะคะ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวนะคะตาอวยนะคะทรัพย์มงคลต่อๆด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ตาอวยนะคะทรัพย์มงคลต่อๆนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ยุงเยอะมากเลยนะคะ ยุงนะคะก็เยอะนะคะ ก็นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะ ก็อากาศนะคะ สดชื่นมากเลยนะคะ วันนี้น้องทรัพย์มงคลอิ่มมากเลยนะคะ อิ่มท้องตึงเลยนะคะ วันนี้ท้องตึงเลยนะคะ ดื่มน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็นะคะจะทานนะคะ ต้นกล้วยต่อนะคะ ทานต้นกล้วยต่อนะคะ ทำไมวืดฟาดวืดฟาดนะคะ สัญญาณนะคะ ก็ไม่ค่อยดีนะคะ เท่าไหร่นะคะ นี่ก็นะคะจะถมแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะถมแล้วนะคะ ก็มีแม่ใจดีนะคะ ท่านนะคะ เมตตานะคะ เป็นคะแนนนะคะ ให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ถมที่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็เป็นที่แคบนะคะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่นะคะมะลิมากๆ เลยนะคะ ที่เป็นคะแนนนะคะ จะให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ได้ถมที่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆ เลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ขอให้นะคะ คุณแม่มะลินะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ กิจการงานนะคะ เจริญนะคะ ก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ ก็จะได้นะคะ กว้างหน่อยนะคะ ก็เป็นที่นะคะ ตรงนี้ก็ถมนะคะ ก็แคบนะคะ ไปนิดนึงนะคะ ก็นะคะ สำหรับนะคะ คลิปนี้นะคะ ยายก็ขออนุญาตนะคะ จบนะคะ คลิปนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็มาพบกับน้องทรัพย์มงคลใหม่นะคะ พรุ่งนี้ก็ฝากนะคะ กดไลค์ พรุ่งนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็น้องทรัพย์มงคลก็นะคะ จะขายนะคะ ผลไม้ออนไลน์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็น้องก็เป็นช้างตกงานเนาะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็เป็นช้างตกงานนะคะ ก็ไม่มีรายได้อะไรนะคะ ทั้งนะคะ ยายควาญนะคะ ตาควาญนะคะ ก็นะคะ ไม่มีรายได้อะไรเนาะนะคะ ก็แก่แล้วนะคะ ก็นะคะ ไม่มีงานนะคะทำนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใจดีนะคะ ใจบุญทุกๆ ท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ตายายด้วยนะคะ น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เจอคลิปหน้าค่ะกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ